เรื่องเธอน่ะรู้มารู้มารู้มา I heard the rumor บอกสิไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ถ้าตกหลุมรักเธอแล้ว Never have a rumor. Hey, what's up? Keep that becoming new. I know you know, keep dancing all night long.
ทุกคนวันนี้เราจะมาบอกลา RUMOR กัน คือลาอะไรงงมากหมายถึงว่า คือจริง ๆ มันก็ไม่ได้ไปไหน <laughs> แค่ว่า เออ ก็มีฟงมี feel คือวันนี้มีแฟนคลับคนนึงมาบอกหนูว่าเขาฟัง RUMOR ตอนผ่าตัดคือหนูช็อก ก็หนูดีใจนะได้เสื้อคืนยังเออทุกคนคือหนูขอโทษนะ หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะแบบหนูไม่ได้ตั้งใจจะโยนลงไปจริง ๆ นะแบบว่า คือหนูแค่คือปกติเวลาหนูโยนใช่ปะปกติเวทีมันข้างหน้ามันจะกว้างกว่านี้เว้ยแล้วหนูอาจจะโยนไปข้างหน้าที่มันเป็นแบบหน้าลำโพง ไม่ใช่ตรงแฟนคลับแล้วแบบคือมันเป็นหนูว่าไม่เคยโยนท่อนนั้นมาก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยซ้อมด้วย คือมันคิดได้ตอนนั้นมันก็โยนเลย ไม่คิดได้ตอนนั้นก็ทำตอนนั้นเลย คือ RUMOR ได้เป็นเพลงที่แบบว่าหนูได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะมากเพราะว่าเหมือนคิดอะไรได้ก็ทำไปเลยแล้วตอนนั้นคิดได้พอดีแล้วก็แบบมันเป็นท่ากระโดดใช่ปะที่เหมือนแรงมันก็น่าจะแบบไปด้วยกันหมดแบบทั้งกระโดดทั้งเคลี้ยงทั้งอะไรเงี้ยก็ไปหมดเลย ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆไม่ได้ตั้งใจจริงๆโยนเสื้อแมสจัด เพราะว่าไหว้ปะแล้วหนูก็ตอนทุกคนรู้ปะว่า คือตอนที่หนูโยนไปใช่ไหมแล้วหนูเห็นว่าเฮ้ยมันมีคนโดนหนูก็ไหว้ก่อนเลยไหว้แบบไม่คิดอะหมายถึงว่ามัน auto ไงเราทำคนอื่นเราแบบมีเอฟเฟกต์ต่อคนอื่นเราไหว้ไปก่อนแล้วหนูก็คิดว่าคือเสื้อ RUMOR อะหนูแบบไม่รู้ไงว่ามันแบบโดนหน้าโดนแบบหนูกลัวมากตอนนั้นหนูขอแค่ว่าแบบอย่าให้มีใครเป็นอะไร แล้วก็ขอให้มันแบบไม่แรงขนาดนั้นแบบหนูเต้นไปหนูแบบกลัวมากทุกคนเห็นหนูยิ้มอย่างนั้นคือข้างในหนูจะตายแล้วอะทุกคนแบบหนูกลัวมันเป็นอันตรายต่อใครมากอะแบบจริง ๆหนูกลัวมากอะแล้วก็กลัวอย่างหนึ่งใช่ปะแล้วพอเต้นเสร็จใช่ไหมก็แบบว่าสังเกตว่าเออแฟนคลับก็มาดูแบบไม่ได้แบบว่าไม่ได้บาดเจ็บไม่ได้แบบโดนอะไรก็เลยคิดว่าตะกี้ที่ไหว้มันตลกปะวะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันออกมาเองอะทุกคนคือมันแบบ แล้วหนูก็คิดว่าทำอะไรอะแบบตองแดงมากเลยอะ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรคือหนูจะบอกว่าหนูแบบมีความสุขมากที่ได้เต้น RUMOR วันนี้ ทุกคนจะบอกว่าตอนแรกอะ RUMOR จะเต้นเต้นทุกคนนะแบบว่าเต้นทุกคนในทุกคนที่อยู่ใน BNK จะได้เต้น RUMOR พร้อมกัน แต่ว่าเวทีมันรับไม่ไหวทุกคนแบบ <laughs> แบบว่านั่นแหละคือแบบว่าเวทีมันรับไม่ไหว ตอนที่ซ้อมกันใช่ปะคือก็คือซ้อมในห้องก็เต้นปกติ แล้วพอขึ้นไปข้างบนอะพอเป็น run through เวทีมันรับไม่ไหวเว้ยแล้วแบบว่าก็ต้อง safety first ไงเพราะว่าสมมติว่าเต้น RUMOR ไปแล้วแบบเวทีสั่นนิดนึงแต่ว่าแล้วพอเพลงอื่นขึ้นต่ออย่างเงี้ยเราแบบเกิดว่ามันแบบพังขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบไม่ได้นะคะ safety first ไม่ต้องเสียดายทุกคน safety first ไม่เป็นไรยังไงเราก็ได้ออกมาใช้อยู่แล้ว คือหนูแบบมีความสุขมากทุกครั้งที่แบบว่าได้เต้น RUMOR อยากแบบว่าแชร์ความรู้สึกให้ทุกคนฟังเพราะว่าคือ หนูว่ารู้สึกว่าคือหนูมีความสุขทุกครั้งนะที่แบบว่าได้เต้น RUMOR แบบว่ามันเหมือนเพลงที่แบบว่าทำให้หนูแบบได้ลองอะไรใหม่ๆตลอดเวลาแล้วแบบว่าสิ่งที่หนูค้นพบก็คือแบบหนูรู้สึกว่าสิ่งที่โชคดีที่แบบว่าอะไร สิ่งที่ดีที่สุดในเพลง RUMOR อะใน part ของ member ก็คืออย่างแรกก็คือ member ด้วยกันเองที่แบบว่าหนูอะรู้สึกว่าหนูโชคดีมากที่แบบได้มาอยู่ตรงกลางในหมู่คนที่แบบว่าตั้งใจแล้วก็รักที่จะทำสิ่งเนี้ยแบบว่าถ้าพูดให้เห็นภาพคือแบบว่าเหมือนสมมติทุกคนชอบปลูกผักใช่ปะ <laughs> สมมติคิดไม่ออกว่าชอบอะไรสมมติทุกคนชอบปลูกผักใช่ปะแล้วแบบทุกคนปลูกผักในสวนที่แบบว่าคนรอบตัวทุกคนอะแบบว่ามีความสุขแล้วก็ enjoy แล้วก็ตั้งใจกับมันแล้วก็ให้ความรักกับสิ่งนั้นอะไรเงี้ยคือหนูรู้สึกอย่างนั้นเลยแบบหนูอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วแบบรอบๆตัวหนูหนูก็รู้สึกได้ว่าแบบทุกคนบนเวทีแบบว่ามีความสุขแล้วก็ตั้งใจกันมากๆทุกคนเต้นแรงมากทุกคนก็แบบว่าตั้งใจ perform แบบเหมือนวันแรกที่ได้เต้นอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกแบบรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกโชคดีที่แบบว่าได้มาอยู่ตรงกลางที่แบบว่าท่ามกลางคนที่แบบว่าเขาตั้งใจอะไรเงี้ยรู้สึกโชคดีมากแล้วก็อย่างที่สองที่รู้สึกดีมากๆก็คือแฟนคลับเพราะว่าเวลามองลงไปข้างล่างอะแฟนคลับจะแบบว่ามีแววตาที่หนูแบบอยากได้มาตลอดจากทุกคนอะหนูก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าแววตาที่ทุกคนมีให้กับเพลง RUMOR มันแบบว่ามันดีอะ <laughs> นั่นแหละทุกคนหนูมีความสุขแบบว่าตลอดทั้งการทำงาน RUMOR เลยแล้วก็ตอน fansign ก็แบบว่าคือหนูอยู่กับ member ชุดนี้นานมากเพราะว่ามันเป็น mem BT ด้วยแล้วก็เป็น mem RUMOR ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเป็น mem ที่เราแบบ comfort ที่จะแบบอยู่ด้วยมากๆแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเก่งขึ้นมาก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 เลยอะแต่เพลงนี้ก็น่าจะได้ออกมาเรื่อยๆแหละทุกคนแบบหนูรู้สึกว่าคือหนูแอบรู้สึกว่าโชคดีมากที่แบบว่า RUMOR แบบหนูรู้สึกว่า RUMOR เป็นเพลงที่แบบได้ใช้บ่อยนะ <laughs> สำหรับหนูอะรู้สึกโชคดีถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเพลงนี้อ๋อจะพูดว่าอันนี้คือสิ่งที่ไม่เคยพูดเราจะถือวิสาสะในการพูดถือว่าพูดบ้างอะไรอย่างงี้คือสิ่งเดียวเลยนะที่หนู <laughs> รู้สึกว่าถ้าย้อนเวลาได้จะกลับไปแก้ไขก็คือชุด <laughs> คือทุกคนอาจจะเห็นว่าหนูแบบได้มีส่วนร่วมในหลายอย่างมากใช่ปะยกเว้นชุดคือถามว่าหนูมีส่วนร่วมไหมก็มีแต่หมายถึงว่าหนูแบบไปร่วมในวันที่สายไปอะซึ่งมันก็ไม่ได้สายไปหรอกทุกคนคือหนูก็ไปร่วมก่อนที่เขาจะตัดเย็บออกมาแต่ว่าเหมือนอะไรๆมันก็จะไม่ทันแล้วซึ่งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ทันทั้งที่ยังไม่ได้ตัดออกมาแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็แอบเสียดายนิดนึงแต่ว่าก็เข้าใจทุกอย่างเพราะว่าตอนนั้นมันแอบรีบนิดนึงแบบมันคือปลายปีแล้วเขาแบบถ่าย MV ธันวาอะไรเงี้ยก็แอบรีบนิดนึงแต่ว่าถ้ารู้ว่าจะปล่อยแบบปีหน้าเลยอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีเวลาให้หนูอีกหน่อยคือหนูอยากได้ชุดแบบ RUMOR ในงานหนึ่งอ่ะมันจะมี RUMOR งานหนึ่งที่เป็นชุดทหารที่ไปออกรายการทีวีทุกคนลองไปหาดูคือแบบทุกคนลองไปดูแบบหรือแบบญี่ปุ่นเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เข้าใจ เข้าใจทุกอย่าง เข้าใจทุกคนไม่เข้าใจไม่เป็นไร <laughs> หนูอยากให้กระโปรงมันยาวกว่านี้ทุกคนคือหนูเป็นคนไม่ชอบกระโปรงสั้นหนูรู้สึกว่ากระโปรง RUMOR มันสั้นไปนิดนึงแบบอยากให้มันยาวกว่านี้แต่ก็เข้าใจไม่เป็นไรทุกคนคือตอนแรกมันจะไม่ใช่แบบนี้เลยนะตอนแรกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าหนูตบกลับมาหมายถึงว่าตบให้มันเข้าที่ขึ้น เพราะหนูคิดว่าถ้าสมมติว่าชุดมันออกมาเป็นแบบแรกทุกคนจะไม่ชอบแน่ๆ เพราะว่าหนูก็ไม่ชอบเหมือนกัน คือมันเต้นยากมากอะทุกคน ไม่เป็นไรเท่ากับไม่เป็นไรจริงๆไม่เป็นไรจริงๆชุดประมาณไหนไม่บอกทุกคน <laughs> เดี๋ยวบอกแล้วทุกคนจะตกใจ เพราะหนูก็ตกใจเหมือนกัน แต่ว่านี่ไงหนูกลับมาแล้ว หนูดึงกลับมาแล้วทาดาคือโอ๊ยความรู้สึกได้เห็นชุดคือแบบ ทาดา ตะแนวอย่างนี้เลยคือแบบ what โอเคแต่ไม่เป็นไร ถือว่ามันเป็นแค่ draft โอเคปะแต่แนวคือแบบแต่แนวอย่างนี้เลยอะ <laughs> เข้าใจปะโอเคทุกคนบอกลาแล้วบ๊ายบายเอาเป็นว่าความรู้สึกโดยรวมคือหนูมีความสุขมากตลอดการทำงานกับเพลง RUMOR แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังมีสายตาที่เหมือนที่หนูได้เห็นเมื่อ Circle Jam เมื่อ 2-3 ปีก่อนให้กับเพลงนี้ตลอดแล้วก็หวังว่าเพลงนี้จะได้ใช้ไปอีกนานๆเลยไม่ว่าหนูจะอยู่ตรงนี้หรือว่าไม่อยู่ตรงนี้แล้วก็ขอให้เพลงนี้เป็นที่รักของทุกคนแล้วก็ฝันดีนะทุกคนดีใจมากๆที่ได้มายืน center เพลงนี้แล้วก็ไม่เสียดายกับอะไรที่ทำลงไปเลยโอ้ทุกคนคือแบบบอกเวลาหนูบอกว่าหนูรักเพลงนี้คือหนูรักเพลงนี้จริงๆนะแบบมันรักอะทุกคนเข้าใจปะเอ้ยแต่หนูจะบอกทุกคนว่าตลกมากคือแบบหนูลงเวที RUMOR มาใช่ปะแล้วก็พูดกับพี่พีกับพี่เฟรมว่า RUMOR อะคือ zipper เวอร์ชันไม่ต้องถอดอะไรเองเพราะว่าเต้นแล้วมันหลุดเองทุกคนรู้ปะเวลาหนูขึ้นไปเต้น RUMOR นะจะหลุดอย่างนี้หนึ่งไมค์หนึ่งไอตัวไมค์ตรงเนี้ยหลุดก่อนเลยหนึ่งสอง wireless หลุดตามไอ้ข้างหลังหลุดตามสามผมทำทรงอะไรก็หลุดสี่เสื้อเพราะว่าถอดห้ากิฟดำหกถ้า advance หน่อยก็เนคไทเป็น zipper เวอร์ชันที่แบบไม่ต้องจับถอดอะไรเองเลยเพราะว่ามันออกมาเองเข้าใจปะเป็น zipper เวอร์ชัน advance อะ zipper BNK เป็นอย่างนี้แหละทุกคนรู้แบบคือไมค์มันตกใช่ปะทุกคนแล้วแบบหนูถือไมค์ไปด้วยเต้นไปด้วยไมค์ไอไมค์ก้อนๆ wireless หนูถือไปแล้วก็แบบ what's up nothing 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 อย่างเงี้ย แอบตลกแต่ว่าไม่เป็นไรไม่บอกแล้วว่าไม่เสียดายกับอะไรหนูมีความสุขทุกคนมีความสุขก็โอเค
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.